เนี่ยดูดิ ขนาดใส่ collar นะ collar เนี่ยพอเวลาจะฟ้องคุณหมอนะ
ห้ามเลี้ยง
โอ้โหทำเป็นเรียบร้อยทันทีเลย ฉลาดเหรอลูกฉลาดเหรอ
อันนี้แม่อันนี้ อันนี้
ใส่อันใหญ่ดีไหม
เออสายใหญ่อะดีที่สุด
อันนี้เลียค่ะเลียต่อติลูกทำไมไม่เลีย ว้ายคนแมวอะไรขนแหว่งตรงพุง ว้ายขนแหว่งวุ้ย ว้ายขนแหว่ง ว้ายขนแหว่งผู้หญิงขนแหว่ง ว้ายขนแหว่งอ่ะ ว่าพอว่าปุ๊บกระดิกหาง ว้ายขนแหว่งว้าย ทำไมขนแหว่ง ว้ายขนแหว่งเว้ย
อืม
ว้ายขนแหว่งอะลูก โอ้ ไม่ว่าไม่ว่าเนาะ โอ้ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า ไม่ว่าเนอะ มันเขี้ยว อ้วนอยู่ไหนเนี่ยอ้วนอะ ว้ายขนแหว่งว้าย
กัดไม่ออกแม่มันแข็งเหนียว กัดไม่ออก มันเหนียวกัดไม่ออก อันนี้ของหมออันนี้ดีมากเลย เพราะมันเหนียว
ถอนหายใจทำไมเนี่ยฮะ
เหนียวมาก
ถอนหายใจทำไม ถอนหายใจทำไมลูก
ไม่หลุดง่ายๆหรอกแม่เหนียวมาก
ไอ้แสบ ไอ้แสบน้อย
คิดดูในขนาดเขาทาเยี่ยวมา มันยังไม่หลุดเลยอะ
พี่ปันน้อยเหรอลูก พี่ปันน้อยเหรอ มาด้วย
แป้งทาไหม
เวอร์ป้า ว้ายขนแหว่งอ่ะอ้าย
เนี่ย
โอ้ยมันเลียแม่ทำไมแม่เจ็บ ว้ายขนแหว่งว้าย ขนสวยสวย ขนนุ่มนุ่ม ไหนดูหน้าคนซนดิ ซนนักเหรอลูกอ่ะได้ข่าวว่าซนเหรอ ได้ข่าวว่าซนแสบดื้อซื่อ ซื่อ ดื้อจนไส้แตกอะลูก ซนจนไส้แตกเหรอ หนูอะ ซนมากซนจนไส้แตกเลย
งั้นก่อน
เหรอ
เดี๋ยวถ้าไอ้นั่นก็เปลี่ยนคอลลา แต่มันไม่หลุดหรอกเนี่ยแน่น
ได้ข่าวว่าซนจนไส้แตกอะลูก
เนี่ยแน่นกว่าของหมอมันเยอะเลย
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ทอมลูก
เหมือนฟ้าค่ะ
เป็นผู้ทอมใช่ไหม ซนยิ่งกว่าผู้หญิงอีก ผู้หญิงอะไรก็ซนซน อ้วนน้อยอ้วนน้อย <laughs> ตัดขนหน้าม้า ขนหน้าม้า เออเอ้ยเออเอ้ย แง่งแง่ง แง่ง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  แง่ง เป็นแมวดุลูกเป็นแมวดุดิ แง่ง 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 ดูแง่งดิ แง่งแง่งไหนดูหน้าดิ แง่งกันแยกเขี้ยวกันเร็วคุณหมอขอดูฟันน่ะทำไมไม่ยิ่งฟันให้คุณหมอดู แง่ คุณหมอขอดูฟันหน่อยแง่ คุณหมอขอดูฟันทำไมไม่ให้คุณหมอดูลูก วันนี้ไปหาหมอมาทำไมคุณหมอเขาขอดูฟันทำไมไม่ให้ดูลูก กลัวคุณหมอยายัดเหรอ ฮะ กลัวคุณหมอเขายายัดอ่ะลูก แง่ ฟันขาวนะคะฟันขาว แง่แง่แง่